สวัสดีครับพบกันในรายการสหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้นะผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไป นะเพียงคนละ 9,000 นะ999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม
สวัสดีครับพบกันในรายการสหวิทยาโห
นะ ก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิมนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ นะ กดแชร์ออกไปนะครับเพียงคนละ 9,000 นะ900 นะ99 แชร์ นะครับเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ เข้ามากันได้นะครับกดแชร์กดไลฟ์นะครับนะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะขอรับ นะ ทีมงานของเราก็มีทั้งหมด 9,999 คนแต่นาทีนี้ผมมาก่อนนะ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป นะ คนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะ ซึ่งในรายการของเราในรอบนี้ก็มาแล้วนะครับนะ กดแชร์ออกไปครับดูที่คำว่าสดถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้ว แปลว่าไม่ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะถามต้องถามตอนที่มีคำว่าสดอย่างเดียวนะเพราะตอนที่ไม่มีคำว่าสดแปลว่าไม่ได้อยู่ นะ กดแชร์ออกไปครับ อย่าลืมนะ เพียงคนละ นะ 9,999 แชร์ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เอาเข้ามากันได้นะครับดูที่คำว่าสดนะครับ ดูที่คำว่าสดนะครับแล้วถามได้เลยครับเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็ช่วยกดแชร์ออกไปก่อนนะครับนะ ยังไม่มีผู้แชร์นะครับขอผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก่อนครับ กดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะกดแชร์ก่อนครับ อ่ะ เอากดแชร์ครับจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับแล้วค่อยมาถามครับ เริ่มได้แล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะ กดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแล้วเดี๋ยวจะตอบให้ แชร์แล้วพึ่งการงาน ผมดูแค่3วันนี้นะการงานถือว่าดีครับนะถือว่าได้เงินจากการงานครับไพ่ใบที่หมายถึงคนที่กำลังก้มหน้าก้มตาทำงานแล้วได้เงินจากงานครับผมนะไพ่ดีครับไพ่8เหรียญครับ นะการงานไปได้ดีครับนะ ไพ่ดีครับไพ่8เหรียญนะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามนะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ก็มาเหมือนเดิมนะครับ นะรายการของเราก็ยังมาเหมือนเดิมอยู่นะ แชร์แล้วฟิล พี่ที่ชื่อโพโมสเขาทำไมเขาไม่คุยกับเราคะคิดยังไงไพ่บอกว่าเขาอยากอยู่คนเดียวเงียบๆครับไพ่เป็นอย่างนี้ครับเอาจริงๆนะ แชร์แล้วเพียว เปลี่ยนสินค้าจะได้ไหม น่าจะเปลี่ยนได้นะไพ่ใบนี้นะ นะเพียวสาผู้ชายชื่อเตยคิดยังไงกับเราคะไพ่มันบอกว่ามันเขายังไม่ได้คิดอะไรครับมันเป็นความคิดฝันนึกคิดของเราเองนะครับนะเขายังไม่ได้คิดอะไรนะครับไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะ นะคุณสานะ กดแชร์ออกไปเซ นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามถามเข้ามากันได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบนะมาแล้วนะครับนะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอซิริ15นะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับ น่าจะเปลี่ยนสินค้าได้อยู่นะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะกดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ อ้าวใครที่ต้องการความสำเร็จนะครับก็บูชาได้นะครับนะองค์พระศรีมหาคเนศนะ พระพิฆเนศนะครับเสริมดวงเสริมราศีติดต่อสอบถามเช่าบูชากันได้นะครับนะที่ท่านอาจารย์โอ้และผมครับนะ ก็เข้ามากันได้นะครับ กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเวลามันก็มีไม่มากนะครับเดี๋ยวหมดรอบนี้ผมก็ไปละนะไหนดูซิมีใครถามอะไรเพิ่มไหม มาครับกดแชร์ออกไปนะอย่าลืมครับเพียงคนละ 9,000 นะ999 แชร์ นะ มาครับกดแชร์ออกไปครับ นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ครับผมนะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อแรน นะและตามด้วยคำถามเหลือเวลาอีก2นาทีสุดท้ายครับผมดูที่คำว่าสดครับถ้ามีคำว่าสดแปลว่าผม ยังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นจะถามก็ต้องถามตอนที่มีคำว่าสดอย่างเดียวนะ การงาน เงินค่ะไม่มีผู้แชร์ครับขอผู้แชร์ครับ นะตามกติกามารยาทต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อก่อนครับ นะกดแชร์ออกไปก่อนครับนะ แชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน และตามด้วยคำถามนะ ถามกันเข้ามาได้ครับนะขอกดแชร์ก่อนครับ แชร์ก่อน นะกดแชร์ก่อนครับกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะกดแชร์นะครับนะ มาครับกดแชร์ไหนดูซิมีใครถามอะไรไปไม่มีผู้แชร์ครับ ผมบอกให้กดแชร์ตามกติกานะนี่ขนาดมีคำว่ากดแชร์ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะ นะ มาครับ ไป ส่งคลิปไปแข่งทำนองสนอจะได้รอบนี้ไหมคะไพ่บอกดีครับเดอะสตาร์ครับ นะเดอะสตาร์ไพ่ดีครับมีเมตตามหานิยมครับคุณปายนะ มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อแบรนด์ นะและตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ ก็เวลาเหลืออีกประมาณ30วินาทีเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ ไปพอไปรายการนี้ก็เดี๋ยวไปโผล่อีกรายการหนึ่ง จะไปที่รายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ ซึ่งเป็นรายการที่แม่นดังเทพ นะครับออกจากคลิปนี้ไปก็จะไปภายในอีก1 นาทีข้างหน้า นะ เวลาจะหมดลงแล้ว นะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละ 9,999 แชร์ นะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับนะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะก็ไปได้นะครับนะกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะแชร์แล้ว <coughs> อ่ะหมดเวลาลงแล้วครับเดี๋ยวไปเจอกันที่คลิปถัดไปภายในขอเวลา1 นาทีนะ